ตำนานที่ดินอัลไพน์ยายเนื่อมเขียนพินัยกรรมจะยกที่ดินให้กับวัดธรรมิการามมีนักการเมืองบอกว่าไม่อนุญาตให้ที่ดินที่เกินห้าสิบไร่เนี่ยตกไปเป็นของวัดนำไปสู่การโอนให้มูลที่มหามกุฏราชวิทยาลัยในฐานะผู้จัดการมรดกแล้ววันเดียวกันมูลที่นี้ก็โอนขายต่อมาให้บริษัทอัลไพน์ก็เอาที่ดินไปทำโครงการมีทั้งสนามกอล์ฟบ้านจัดสรรปัจจุบันนี้ธรณีสงฆ์อัลไพน์ยังเป็นโฉนดอยู่
พินัยกรรมอันนี้ก็บอกว่า วัดเนี่ยอยู่ที่จังหวัดประจวบ
อ่า
ที่ดินนี้อยู่ที่จังหวัดปทุมเก้าร้อยกว่าไร่
อ่าฮะ
ก็หวังที่จะให้วัดเนี่ยทำประโยชน์หาประโยชน์จากพื้นที่ดินนี้เอาประโยชน์นั้นไปบำรุงพระพุทธศาสนา
อ่าฮะ
มีคนพยายามที่จะไปวิ่งไปโน้มน้าวจูงใจ ที่นี้เนี่ยขายเสียดีกว่าอย่าเก็บไว้เลยแล้วจะให้ราคาตั้งหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านตอนนั้นพอคุณเสนาะเซ็นเมื่อวันที่สิบสองกุมภา ในที่สุด ที่อันนี้ไปโอนกันวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา
อ่า
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามทางปปช.ก็ให้ ให้สภาทนายความนำเรื่องนี้ไปฟ้องเพราะว่ามีความเห็นต่างกับอัยการ
อ่า
ทันอายุความพอดี
โอ้โห
มันเฉียดกันวันเดียวเลยไปฟ้องวันศุกร์วันเสาร์ก็หมดอายุความ
เออ โอ้ว้าวสยามเทวาธิราชยังคงมี
เฉียด และรู้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาปีสามสามเมื่อคุณเสนาะเซ็นว่าไม่อนุมัติไม่อนุญาตให้วัดได้มาซึ่งที่ดิน
อ่า
วัดก็เลยให้มหามกุฏกลายเป็นโอนใส่ชื่อว่ามูลนิธิมหามกุฏ
อ่า
ที่ดินดังกล่าวเก้าร้อยกว่าไร่
จากของวัดกลายเป็นของมูลนิธิไปเลย
ใช่แล้วและ
ก็ไม่ใช่ธรณีสงฆ์แล้วสิทีนี้
เออและมูลนิธิก็ไปขายให้กับบริษัทอัลไพน์ในวันเดียวกันเลย
อ่า
พอพอได้รับโอนปั๊บขายปุ๊บในวันเดียวกันและขายในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้าน
อ่า
และรู้ไหมว่าวันเดียวกันนั้นเนี่ยบริษัทอัลไพน์ก็ไปจดจำนองขอกู้เงินจากบริษัทเงินทุนธนชาติสองร้อยยี่สิบล้าน
โอ้โหทันทีเลยเนาะ
อาจารย์เสรีซื้อหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้าน
อ่า
เอาไปจำนำจำนองได้ถึงสองร้อยยี่สิบล้านจริงๆแล้วราคามันต้องเกินสองร้อยยี่สิบใช่ไหม
แน่นอนไม่งั้นแบงก์ก็จะยอมเหรอเพราะแบงก์ก็ต้องประเมินแล้ว
อย่างมากเขาก็ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
โดยเฉพาะยิ่งที่ดินเปล่าซึ่งไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่ได้ให้กันเยอะเลย
เออแล้ววัดได้เพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านเอง
อ่า
ตกลงเขาให้กันได้สองร้อยยี่สิบ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่ามูลค่าประมาณสี่ร้อยกว่าล้าน
อย่างน้อยๆถูกไหม
อย่างน้อยๆสี่ร้อยกว่าล้าน
อ่าคราวนี้คุณเฉลิมเนี่ยอยู่บำรุงเคยอภิปรายที่สภา
อ่า
บอกว่ากรณีนี้เนี่ยผัวเซ็นเมียซื้อ
ลองไปถามพี่เหลิมกันที่ก็จะพูดเหมือนเดิมนะ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบริษัทอัลไพน์เนี่ยเป็นชื่อของภรรยาคุณเสนาะเทียนทองเป็นเจ้าของหุ้นใหญ่
อ๋อ อ่า
หลังจากนั้นก็ยังมีน้องชายคุณเสนาะเทียนทอง
อ่า
คือคุณวิทยาเทียนทอง
อือหืออืม
และมีคุณพงศักดิ์ลักตพงษ์ไพศาลด้วยที่ถือหุ้น
อ่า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  อ่า
พูดง่ายๆว่าเป็นเจ้าของบริษัทที่มาซื้อ ที่ดินดังกล่าวไป
ในราคาร้อยสี่สิบกว่าล้าน
ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้าน
รับไปจำนองสองร้อยยี่สิบกว่าล้าน
ใช่แล้ว
อืมขายได้เท่าไหร่
เขาก็ตัดสิเก้าร้อยกว่าไร่ตัดบางส่วนทำบ้านจัดสรรบางส่วนทำสนามกอล์ฟ
อ่า
และส่วนที่ทำสนามกอล์ฟเขาไปขายให้กับคุณทักษิณ
เท่าไหร่
อยากรู้ไหมว่าไร่เท่าไหร่
นั่นสิเท่าไหร่
ไปดูกันดีไหมเหลือซื้อสนามกอล์ฟมาแล้วก็ซื้อ
สนามกอล์ฟนี่นะครับ ราคาที่ผมจ่ายไปห้าร้อยล้าน ห้าร้อยล้านนี่มีที่อยู่ประมาณเกือบห้าร้อยไร่
อืม
และมีสนามมีคลับเฮาส์หลังเบลอสร้างด้วยเงินร้อยกว่าล้าน
อืม
worth ไหมครับ และเป็นสนามที่ใช้แข่งเอเชียนเกม เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการช่วยเหลือแล้วครับเป็นการซื้อกันทางธุรกิจในฐานะคนรู้จักกันมาเจรจาค้าขายกันแล้วมองว่ามันเป็นสิ่งที่ worth ที่จะซื้อผมก็ซื้อแค่นั้นเองคงไม่ได้เป็นเรื่องของบุญคุณผมไม่ได้มีบุญคุณกับคุณเสนาะ
ห้าร้อยไร่ห้าร้อยล้าน
ไร่ละล้าน
ไร่ละล้านได้คลับเฮาส์อีกบัลเริ่ม
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
เขาบอกแล้ว worth it
เออมันแปลว่าอะไร
คุ้มค่าที่จะเสีย
อ๋อแล้ว
เพราะฉะนั้นมิได้เป็นการช่วยเหลือเจือจานเพื่อหวังจะดึงคุณเสนาะเข้ามาในพรรคแต่อย่างใดทั้งสิ้น
โอ้หลังจากนั้นรู้ไหมครับว่าเทปอันนี้เนี่ย ได้ถูกทั้งปปชและศาลเอาไปเป็นพยานในศาล
อือฮึ
เพราะว่าคุณทักษิณบอกว่าซื้อจากคุณเสนาะใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าเวลาแจงบัญชีทรัพย์สิน ซุกหุ้นหนึ่งจำได้ไหม
อ่าฮะ
ไม่มีชื่อของคุณทักษิณหรือในครอบครัวเลยกลับเป็นชื่อของวิชัยช่างเหล็ก
อ้าว อือฮึ
บุญชูเหรียญประดับ
อืม
และชัยรัตน์เชียงพฤกษ์ถือหุ้นคนละสองร้อยสามสี่สิบแปดล้านเศษ
เราตกลงเขาเหล่านั้นเป็นใครคนสวนหรือคนรถ
อ้าวจำไม่ได้แล้วเหรอวิชัยเนี่ยเป็นคนขับรถ
ยังไงพี่ถามว่าคนรถหรือคนสวน
เออ <laughs> บุญชูเป็นแม่บ้าน
อ่า
และชัยรัตน์เชียงพฤกษ์เนี่ยเป็นยามหลังจากนั้นพอความมันแดงก็เลยมีการโอนกลับมาปรากฏว่ามีชื่ออยู่สามคนในที่สุดตอนหลังก็คือตัวภรรยาและลูก ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็รู้นะว่าเขาชื่อว่าอะไร
อืม อ่าอ่า อ่า
ถ้าจะดูหลักฐานเนี่ยผมมีหลักฐานอยู่เรียบร้อยว่าในที่สุดแล้วไปชื่อใครบ้างพอกฤษฎีกาบอกว่าเรื่องนี้โอนไม่ได้เป็นที่ธรณีสงฆ์ กรมที่ดินในสมัยถัดมาก็ก็บอกว่าต้องโอนที่คืน
อ่า
ให้กับสงฆ์ถูกต้องแล้วใช่ไหม
อ่าอ่าต้องคืนให้กับวัด
นะปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย คุณชนะศักดิ์ยุวบูรณ์เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย
อ่า
จะต้องเป็นผู้เซ็นสุดท้ายว่าเห็นด้วยไหมกับการทำดังกล่าวเพราะมันมีคนอุทธรณ์บอกว่า
อ่า อ่า
คืนไม่ได้เมื่ออุทธรณ์ขัดแย้งกันปั๊บปลัดปลัดจะต้องเซ็น ปรากฏว่าคุณชนะศักดิ์ยุวบูรณ์ลาออก แล้ว ตกลงก็เขาก็เลยแต่งตั้งคนขึ้นมารักษาการ
อ่า
ไปตั้งเอาคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์
หัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน
ใช่แล้วซึ่งเป็นรองอันดับสาม แซงขึ้นไปรักษาการ และในที่สุดคุณยงยุทธก็เลยบอกว่าให้อุทธรณ์ฟังขึ้นก็คือไม่ให้โอนกลับไป
ยายเลื่อมเขียนพินัยกรรมจะยกที่ดินให้กับวัดธรรมิการาม